Go get him.
กลางสามตัวกลางสามตัว
Last player standing.
เดี๋ยว เอาเอ มีปีหลังตัวนึง
Satchel up.
Spike down.
ไอ้เหี้ยเวทอะไรของมึงวะเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ชอบสร้างปาฏิหาริย์เลยสัตว์
หลังหลัง
Thirty seconds left.
อ่า โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
One enemy remaining.
เฮ้ยยังไง
ไอ้เหี้ยเวทไอ้เหี้ยเวท อย่านะ
ไม่เปลี่ยนปืนอ่ะ
แม่โหดจัดแม่จังหวะนี้แหละ
Ten seconds left.
ป้อมอยู่ไหนวะจำได้ปะ
เฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้
ข้างบนข้างบนข้างบนวางไม่ทันแล้ววางไม่ทันแล้วเบสแอบแอบเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยมั้ง
เอ้ยมันวางมันวาง ไอ้เวทไม่
Spike planted.
เอ้ยมันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
คือมันบังคับให้มึงได้เอ็ดแล้วอ่ะเบสคือมึงไม่ได้ก็จบแล้วอันเนี้ย
นี่ไง
มุมเดิมเบสไม่เห็นเหรอไม่เห็นหัวขวา ไม่เห็นนะว่าเดินไปขวาอะไรเบส
เฮ้ยเฮ้ย
ข้ามดิเออ
Like you could stop me.
ไอ้โหดเกิน
ไอ้เหี้ยไปอีกตัวท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ย
Eight.
เจ็ ด
Defenders win.
เจ็ดเค
ไม่เห็นเหี้ยเจ็ดอันติไม่โดนเลยเบสปะโคตรฮา กดอันติไอ้เหี้ยยิงไม่โดนยี่เวสเลยตอนยี่เวสโดน เขินได้ใจไว้เหี้ย
You so fucking precious when you smile.